ตกแรง
พร้อมจะเองเหรอ
ให้พี่คนเนี้ยแบกพี่คนเนี้ยเก่ง
แป๊บนึงดิน้อยขอใส่ skill ก่อน
ได้
ใครอ่ะใครเนี่ยใครเนี่ย
มือขวากับมือซ้าย
โอ้โหครบทีมเลยนะ
<laughs> ครบทีมแล้ว เหลือแต่ตัวครบเป็นตัวครบนะ
คุย
ดึงเราในกล้องนะเพอ เอ้ย ข้ายังหนุกว่า
พร้อมยังตินติน ตินตินครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมยังครับ
นักกบรอเลย
จังกำลังกบเหรอ
ทีมชนะ
ผมสงสารกบมากเลย
โอ้ไม่ขึ้นก็ได้ไม่ขี่กบก็ได้วะ
ไม่พร้อมแรงมากันเลย
ทีมนี้
อันดับแรก
ทีมนี้เรียกทีมอะไรดี
อันดับแรก
ทีมนี้เรียกทีมอะไรดี
ตบทีมนั้นตบ
ทีม ตกแรง
ทีมตบแรง อุ้ยพี่ทำไมภาพผมมัน ช้าๆล่ะ ภาพผมมันช้าๆล่ะพี่
เขามีหัวแคนด้วยอ่ะ
หลักหรือเปล่าหลักหรือเปล่า
ทีมเขามีหัวแคน
ฮะ
ใครเป็นหัวแคนทีมเขาอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ถามนายขนมต้มดูดิ
หัวแคนอะไรอ่ะหัวแคน
แขนตึงไหม
แคนตึงเหรอ ผมไม่รู้
เฮ้ยเก่งน้อยตึงมาก เก่งน้อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยตัวเองก็ได้
โอ้โหเข้าหัวเม็ดนึงไม่เอา ไปหัวแขนตึงไหมหัวแขนเป็นผู้หญิงนะ หัวแขนเป็นผู้หญิงผู้ปรึกษาก็เป็นผู้หญิง
ขาวโหดมาก
อ๋ออย่างตึงว่ะเอาอย่างตึงว่ะ
ปัญญาปัญญาก่อน
มันมีตัวเดียวข้างนอกอ่ะ โอ้
ระวังโดนหลัง เอาอันนี้ไปฟันเลยเอาเกียวฟัน
ว้าว พี่ตัวตึง
บาย
พี่ตัวตึง ใครเก็บได้มั่งอะเนี่ย ไก่น้อยยิง ไก่น้อย ไม่มีคิว
ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ skill เลย พี่
พี่เป็นนักแข่งนะน่ะ
ซื้อเห็ดซื้อเห็ดให้หน่อยซื้อเห็ดให้หน่อย
พี่เป็นนักแข่งเดี๋ยว
ใครก็ได้ซื้อเห็ดให้หน่อย
ให้พี่เป็นนักแข่ง
ใครก็ได้ซื้อเห็ดให้หน่อย
พี่เก็บสี่
ซื้อเห็ดให้หน่อย
ไม่มีตังค์
ซื้อไปให้แล้ว
พี่เก็บสี่เป็นนักแข่งไปเลย
โอเค
ไม่เอาอ่ะ
ฉายานักแข่งนะพี่
มีเงิน
ไม่ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงวิ่งของผมเลยอ่ะโอ้
มาแล้วมันมาแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย
โอ้ยตั้งบนบ้าน แกน้อยชุบหน่อย แกน้อยชุบหน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บไก่น้อยกำลังเดินทาง
อยู่ทางนี้แกน้อยอยู่ทางนี้จะโดนวงปิดตายแล้ว
<laughs> ไก่น้อยขอโทษไก่น้อยขอโทษ
ขอบคุณนะ
ไก่น้อยขอโทษไก่น้อยขอโทษ
มันอยู่ล่างมันอยู่ล่างพี่อ่ะ นี่ไง รีเสิร์ชมันเล่นรีเสิร์ชมันเล่นรีเสิร์ช
ไก่น้อยไม่ได้ยินเสียงใครเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พบศัตรูแล้ว
ไก่น้อยปรับ
ไหนอ่ะ
ไก่น้อยปรับผิดขอโทษขอโทษ
ขอไอ้วอลหน่อย
พีเก็บไปหก พีเก็บสี่ พี เดี๋ยวพีเก็บสี่ให้เป็นนักแข่งเลยนะ
ขอของหน่อย
โอ้นัก
ซื้อของให้หน่อย
ขอบคุณนะ
พีเก็บสี่เป็นนักแข่ง
ใครก็ได้ซื้อของให้หน่อย ใครก็ได้ซื้อของให้หน่อย ซื้อเห็ดให้หน่อย
เห็ดเงินหมดแล้วเงินหมดแล้ว
ช่วยด้วย
แต่ไม่ มีตังค์
เอาหัวใจไป เผื่อจะมีแรง
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย มาแกน้อย แกน้อยมา
ช่วยด้วย
นอนเล่นเหรอ
ช่วยด้วย
แกน้อยนอนเล่นเหรอ
พี่ ตินติน
ช่วยด้วย
2-1เขาอยู่ตรงไก่น้อย
ไปทำไมแล้วรถ เท่าไหร่
เขาตึงมากแต่เราตึงกว่า โอ้ยได้ฉากเด็ด
มันเอาของเล่นนะ
พี พี่เก็บสี่อีกแล้วอ่ะ พี่มีอะไรให้ไก่น้อยไหม
ผมมี
ขอของหน่อย
มีอะไรไหม
นะ
พี่ไก่น้อยจะซื้ออะไรผมมีเงินอยู่1,800
ขอปืนหน่อยขอปืนขอปืน
ไม่ใช่ดิ
แกน้อยอยู่เป็นทีมอยู่เป็นทีม
โอเชโอเช
เอ้าเขาเป็น อยากได้ดาบอ่ะเอ้ยเอ้ยมีตัวอยู่ด้านหน้า
อะไรเนี่ย เขายิงกันแล้วเหรอ
โอ้ได้เหรอ โอ้ยผมโดน มันกำลังพันยา แล้วผมตาย อืมตาย พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยมันอยู่ข้างนอก อะไร
สวย <laughs> ว้าว เป็นทีมที่
แป๊บนึงแกน้อยขอปรับท่าก่อนขอปรับท่า
แบบ ใช่ใช่ไก่น้อยก็จะปรับเหมือนกัน พีตึงมาก